อีเวนต์ใหม่เทศกาลแห่งการล่าของที่ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินต้องไปลุยบอสตีเจ้าแห่งทะเลซึ่งบอกเลยว่าบางอย่างกว่าจะได้มาไม่ใช่ง่าย ๆเลย แต่บางอย่างก็ได้มาแบบงงๆเป็นยังไง ไปดูเมื่อเปิดคลิปมานั้นพบกับความแปลกใจนิดหน่อยพอ map มันเปลี่ยนใหม่หมดซึ่งก็แงอีเวนต์ฮาโลวีนทั้งที่มันก็ต้องมีเปลี่ยนอะไรกันบ้าง แต่มันก็คงต้องเป็นหนาฟ้าทองอะไรพวกนี้แหละจะให้เป็นหิมะก็คงไม่ใช่โว้โคตรเท่แต่พอเดินเล่นได้นิดๆก็เริ่มสงสัยว่าผมอยู่ที่ไหนฟะเนี่ยเมื่อได้ไปที่ท่าเรือนั้นก็รู้แจ้งทันทีนี่มันโลกหนึ่งนี่วะแล้วผมกลับมาที่โลกหนึ่งได้ยังไงและต่อมาด้วยความที่เป็นเด็กขี้สงสัยอีกตามเคยผมอยากรู้ว่าเกาะอื่นมันจะเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่าก็เลยลองบินเล่นไปดูสักหน่อยซึ่งคำตอบของความสงสัยก็คือมันเปลี่ยนโว้โคตรเท่เกาะทะเลทรายยังเปลี่ยนเลยอ่ะแต่แสบตายิ่งกว่าเดิมอีกแฮะแต่อยู่โลกหนึ่งต่อไปก็คงไม่ได้อะไรเมื่อกับความรักที่อยู่ต่อไปก็มีแต่จะฝืนงั้นกลับโลก2ดีกว่าแล้วก็มาถึงโลก2ซึ่งมันก็เปลี่ยนใหม่หมดนั่นแหละผมแวะอ่านอัปเดตนิดหน่อยแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปรีวิวอัปเดตงั้นเราแบบสรุปสั้นๆก็พอนะอาทิตย์อัปเดตได้เขียนบอกมานั้นเขาบอกว่าอัปเดตพ้นใหม่ดาบใหม่ซึ่งย้ำครับ limited ด้วยแล้วก็ของแต่งตัวใหม่อีก4ชิ้นซึ่งก็ย้ำอีกตามเคย limited ด้วยแล้วก็มีอีเวนต์ใหม่นู่นนี่นั่นเอาพอแล้วพอแล้วไม่ต้องรู้เยอะหรอกนะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูแบบละเอียดละเอียดผมขอแนะนำให้ไปดูคลิปของที่เบคเจ้าของเกมดีกว่าส่วนถ้าถามว่าทำไมนั่นแหละครับเพราะผมก็ดูเหมือนกันทำไมอ่ะก็คนอ่านแล้วงงอ่ะสรุปอัปเดตสั้นๆอีกครั้งหลังจากดูคลิปเสร็จเขาบอกว่าเจ้าทะเลมันจะเปลี่ยนหน้าตาแบบใหม่แล้วอาวุธใหม่ก็คือค้อนซึ่งก็เป็น limited ถ้าหมดอีเวนต์นี้ไปแล้วคุณจะหามันไม่ได้อีกส่วนวิธีการหาก็แค่ต้องรอบอสอีเวนต์เกิดซึ่งใช้เวลามากกว่า 3-6 ชั่วโมงแล้วที่เขาบอกคือโอกาส drop มันยากโคตรแล้วตอนนั้นผมก็ไปดูคลิปอะไรนู่นนี่นั่นเล่นนิดหน่อยจนกระทั่งเห็นคลิปคลิปหนึ่งมันไปคลิปตามหาค้อนซึ่งเราก็ดูไปเพราะว่าอยากรู้ว่ามันยากแค่ไหนแล้วสิ่งที่ผมสนใจนั้นไม่ใช่วิธีการหาค้อนแต่อย่างใดผมสนใจผลปีศาจของเขามากกว่าเขาใช้ผลยางเลย ถึงเราจะเคยใช้ไปแล้วก็จริงแต่ไม่อยากรู้แค่ว่าคนเขาจะเอามาตีบอสด้วยสงสัยต้องลองสักหน่อยพอกลับเข้ามาในเกมก็เลยไปสุ่มผลทันทีถ้าพอสุ่มไปสุ่มมาก็คิดได้ว่าจะเอาไปตีบอสทางทีถาวรไปเลยดีกว่าแล้วตอนนั้นก็คงเดาไม่ยากแล้วใช้ Google ไงเอาก็จริงไปแหละเป็นเงินปลอมกดสั่งซื้ออันเรียบร้อยต่อไปก็รออย่างมีหวังเพราะรู้ว่ายังไงก็สำเร็จแน่ไม่เหมือนกับเธอเดาทางไม่ออกสักทีว่ารักหรือไม่รักเมื่อตอนภาพไปทีก็เสร็จไปที่เรียบร้อยผมเข้าเกมพอเข้าไปหาสาวนักอมอมลูกอมครับแต่เชื่อไหมมีคนโง่แถวนี้ใช้เวลาหลายนาทีเลยในการเลื่อนหาผลยางก็จะหาผลยางเจอแล้วเขาเปิดบทให้หายคิดถึงรักไม่ได้ใช้มานานเฮ้ยไม่ใช่โหมดนี้ ต้องนี่สิ ยังเท่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแต่เดี๋ยวผมเพิ่งสังเกตว่าชื่อ skill ว่าแปลไทยมันง่ายอย่างนี้เลยอะอย่างหนึ่งอย่างสองอย่างสาม ก็เข้าใจง่ายดีแต่มาที่โลกสองตามในคลิปที่เบคเขาบอกว่าไอ้บอสมันไปอยู่ที่เกาะที่มีแท่งแหลมสามแท่งนั่นผมจึงบินไปสำรวจนิดหน่อยซึ่งข้างในเกาะก็มีหนุ่มชุดส้มคนหนึ่งซึ่งเขาจะสามารถบอกเราได้ว่าเรามี candy เท่าไหร่และถ้าจำไม่ผิดในคลิปที่เบคเขาบอกว่าสามารถเอา candy ไปแลกเป็นของแต่งตัว limited ได้ด้วยซึ่งไม่ได้หานั่นแหละครับก็ตีบอสเหมือนเดิมนั่นแหละมันเป็นเหมือนตัวเลือกสุดท้ายอะไรเงี้ยแบบไม่ใช่ตัวแล้วก็ไปแลกสักทีอะไรประมาณนั้นน่ะก็เลยต้องเอา candy มาแลกแทนซึ่งถ้าดูจะดวงของผมผมก็จะต้องใช้วิธีนี้นั่นแหละก็แม่ขนาดเจ้าของเกมเขายังบอกว่า drop ยากเลย500 candy เลยจะบอกเขามาถูกหรือแพงนั้นยังบอกไม่ได้เพราะเรายังไม่รู้ candy มันหายากหรือเปล่าตอนนั้นผมไปสำรวจนิดหน่อยก็จะตัดสินใจว่าไหนๆเวลจะตันแล้วไปฟาร์มในระหว่างรอบอสเกิดดีกว่าสเปา แล้วก็ลองคุยกับไอ้ยังไม่ได้นอนอีกครั้งดูว่าครั้งนี้มันจะให้เรา quest ได้หรือยังฮะไรนะเฮียแกบอกกับผมว่าผมยังพร้อมไม่มากพอแต่เราก็เวลก็จะตันแล้วนะซึ่งรู้ได้ชัดว่ามันต้องเวลตันแน่ๆจึงตัดสินใจเดินออกมาแต่ด้วยความที่ไม่ได้เล่นมานานเลยจำไม่ได้ว่าจุดฟาร์มอยู่ตรงไหนเราไปคุยกับสาวน้อยชิปฮอปนี่แต่ไม่ใช่แฮะแล้วก็quest เราอยู่กับสาวหวานนี่ไงแต่ผลยางก็ฟาร์มกากจังเลยแฮะใช้ผลยางฟาร์มต่อในสักพักจนสุดท้ายตัดสินใจเปลี่ยนกลับมาใช้ผลฟีนิกซ์ดีกว่า ดีขึ้นเยอะแต่ก็ได้ไม่นานเพราะการฟาร์มนั้นโดนก่อกวนโดยชายคนหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนแต่มันมาฆ่าผมเฉยซึ่งเราก็ไม่อยากใช้ความรักโลภจากใครจึงตัดสินใจย้ายเซิร์ฟฟาร์มดีกว่ามาดูเหมือนกันย้ายเซิร์ฟจะเป็นการตัดสินใจที่ดีเพราะการฟาร์มต่อจากนี้นั้นเป็นไปได้อย่างราบรื่นพอฟาร์มไปเรื่อยๆสักพักผมก็เพิ่งรู้ว่าเปลี่ยนจุดฟาร์มได้แล้วนี่ว่าแต่เฮ้ยนางเคยเป็นคนรักเก่าเรานี่ผมจำได้แล้วผมเคยมาตีนางแล้วอะแต่ว่ารอบที่แล้วนางไม่ยอมให้แทนนางแต่กับผมผมเลยทิ้งนางไปแต่คราวนี้ผมจะให้โอกาสนางอีกสักรอบนึงแล้วตอนนั้นไม่ชักช้าผมรีบพุ่งไปใส่นางทันทีแต่ดูเหมือนว่าถึงแม้เวลาผ่านไปนางก็ยังไม่ปรับปรุงตัวเหมือนเดิมนางไม่ให้อะไรกับผมอีกแล้วแถมยังพยายามจะฆ่าผมอีกใช่ครับดูเหมือนเราสองคนจะเข้ากันไม่ได้จริงๆนั่นแหละและต่อจากนั้นผมและนางก็ใช้เวลาในการปรับตัวเข้าหากันและดูเหมือนว่าเราสองคนยังไงก็เข้ากันไม่ได้อยู่ดีและต่อจากนั้นไม่นานเคยบออะไรไม่รู้บางตัวที่ผมไม่รู้จักเกิดขึ้นมาเฉยแต่ด้วยความฉลาดของผมผมจึงไปดูตามจุดที่ปาร์ตี้เราอยู่กันเยอะๆแต่ดูเหมือนว่ารอบนี้แผนที่จะใช้ไม่ได้เพราะว่าคนในปาร์ตี้ของเรามันกระจัดกระจายกันหมดเลยอ่ะส่วนเราที่ก็ยืนเออแล้วไม่รู้จะทำยังไงก็เลยลองบินไปมั่วๆดูเพราะว่าคิดในใจว่าเดี๋ยวก็เจอแหละนะแต่ในระหว่างทางที่บินอยู่นั้นก็นึกขึ้นได้ผมเลยพกถุงยาง ผลยางครับโทษทีวกกลับมาที่เดิมอีกรอบพร้อมที่ถุงยางผลยางครับโทษทีเผยอีกแล้ว
แต่เฮ้
ผมเพิ่งนึกออกว่าผลยางผมมาในคลิปของเรา3คลิปติดแล้วนี่ว่า
มาทั้งแกพีท
Blox Fruits นี่ยังลามมา King Legacy อีกเหรอเนี่ย
แต่ก็แหม
ชายไทยก็ต้องอย่างเงี้ยแหละครับยืดอกพกถุงแต่เดี๋ยวผมว่ามันใช่แค่คนละเรื่องแล้วแล้วจุดเกิดบอสรอบนี้ดูท่าจะเป็นเกาะแรกเอาจริงผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าจะมีบอส raid เกิดที่เกาะแรกด้วยอะ
ไหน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 
ว่าเราใช้ผลยางที่เราอุตส่าห์เติมมากันดู
สักหน่อย
ดูว่ามันจะโหดเหมือนที่เขาว่าไหมเอาจริงผมก็คิดว่ามันดีใช้ได้อยู่มันก็ตีเร็วดีแล้วก็แรงใช้ได้แล้วก็อีกอย่างครับไม่ต้องยอมรับเลยว่ามันโคตรเท่ส่วน skill ของผลยางนั้นก็คงไม่ต้องรีวิวอะไรกันแล้วและตอนนั้นปฏิบัติการการตีบอสก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วก็ใช่ครับเพราะตายบ่อยกว่าโดนทอทิ้งซะอีกไอ้เรื่องตายแล้วไม่ใช่ปัญหาอะไรถ้าปัญหาก็คือต้องบินใหม่เนี่ยเซ่จนสุดท้ายผมก็ทนกับการบินใหม่ไม่ไหวจึงตัดสินใจใช้กระเป๋าไว้แม่มเลยจะได้เลยแบบไม่ต้องกลัวตายสักเทแล้วตอนนั้นผมและโคเอตี้ลุกสู้ต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นของมัน drop เฉย ผมไม่นึกไม่ฝันมาก่อนเลยว่ามันจะมีของ drop ด้วยอ่ะแล้วตอนนั้นด้วยความดีใจผมจะได้เปิดกระเป๋าดูทันทีแล้วก็นี่ไง Hellblade ถ้าแปลเป็นไทยครับมันจะแปลว่าดาบนรกโอ้ชื่อเท่ดีแฮะส่วนเรื่องหน้าตาแล้วก็เท่ไม่แพ้ชื่อเลยแต่ดูคนเข้าไปให้ดูที่ภายนอกขนาดคุณน่ารักสักขนาดนั้นยังใจร้ายเลยเพราะฉะนั้นดูจากภายนอกคงไม่ได้คงต้องมีการลองเอาใช้ skill สักหน่อย skill แรกของมันเปิดมาแค่ชื่อก็เท่แล้วมันไม่ชื่อว่าดาบผ่านนรกมันก็ใช้ในมันเป็นการฟันเราเอาตัวแบบรัวๆว้าวโคตรเท่ของโคตรดีส่วน skill ที่สองก็ไม่ชื่อว่าดาบตัดนรกมันเป็นการปล่อยคลื่นดาบออกไปอะไรประมาณนั้นซึ่งมันก็ไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่ถ้า skill เนี้ยเซ ของโคตรดีที่ผมมาตีไม่คิดว่าจะเอาไว้ดาบเวนี่เลยนะเนี่ยเพราะเอาจริงๆผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้บอสตัวนั้นมัน drop อะไร
แต่ก็ได้มาเฉย
แถมยังเป็นของดีซะด้วยอย่างเงี้ยนะครับคนมันเหมาะสมกันเนี่ยมันก็มาหาเองอย่างเช่นเธอไปหามัน
ก็แง่ล่ะ
เธอกับมันเหมาะสมกันดีนี่แต่เรื่องฉันจะไปกันใหญ่แล้วตอนจากนั้นเขาแวะมาดูสักหน่อย
ว่าบัดดี้ของเราเขารวมตัวทำอะไรกัน
ซึ่งมาถึงก็เพราะความผิดหวังเพราะเขาก็แค่ยืนกันเฉยๆซึ่งก็พร้อมกับไอ้หนูนี่กำลังยืนแอคของใหม่อยู่
ซึ่งมันทำให้ผมอิจฉาตาลุกเป็นไฟ
แต่เดี๋ยวใครเอาทุเรียนมาให้ผมเนี่ยไม่รู้เรื่องไงว่าผมเกลียดทุเรียนอ่ะมันเหม็นอ่ะผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่แล้วก็ดูว่าคนที่เอามาให้จะกลัวและเข้าใจผิดเขาจะมาแก้ต่างว่ามันเป็นผลหนามไม่ใช่ทุเรียนไอ้เราที่ก็พอคุณว่าผลหนามเป็นผลที่อัปเดตมาใหม่และในความอยากรู้อยากลองของผมผมอยากรู้ว่าผมมันจะเป็นยังไง
จึงลองกินดูสักหน่อย
skill แรกก็ไม่ชื่อว่าหนาม missile ซึ่งมันก็เป็นการยิงหนามมาเป็นแบบรัวๆ skill ที่สองก็ไม่ชื่อว่า
สไปริช
เอาจริงผมก็ไม่รู้นะครับว่าแปลไทยว่าแปลว่าไงแต่ดูจาก skill แล้วมันคงจะแปลว่าฟันหนามรัวๆละมั้งส่วน skill ต่อไป อันนี้ผมแปลได้ครับมันเป็นการปาหนามอะไรประมาณนั้นน่ะส่วน skill สุดท้ายชื่อมันก็ต้องตัวแบบเดะๆมันไม่ชื่อว่าบอลหนามมันเป็นการเปลี่ยนตัวให้เป็นตัวเม่นอะไรประมาณนั้นน่ะ เอวข้าเกลียดเม่นแล้วจากนั้นแล้วรู้สึกตัวว่าตัวเองเล่นไร้สาระมามากพอแล้วจึงไปเปลี่ยนผลปีศาจ
ผมก็ไปฟาร์มต่อ
และเรื่องด้วยรอบนี้ผมจะคนที่ต้องการผมแบบผมไม่ต้องพยายามแล้วผมจะบอก
รานางแห่งน้ำแตกสักหน่อย
แต่ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะ
ไปนางจะยอมบอกความในใจกับผมสักที
วันนั้นก็ไม่มีประโยชน์เพราะมันสายเกินไปแล้ว
ผมจะสั่งสอนนางมาสักหน่อย
ว่าเขาจะบอกแล้วบอกกันแต่แรกก็จบแล้วจะว่าปากแข็งก่อนที่เขาจะไปจากเราเสียก่อนโทษทีครับนั่นมันเรื่องของผมในชีวิตจริงไหนไหนไหนมาดูของที่นางนี่ให้กันมาหน่อย
ดีกว่า
ซึ่งยอมรับตามตรงครับผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับมันเพราะเราจะได้เฮลเบดมาไอ้ดาบน้ำแต่นี่ก็ดูธรรมดาไปเลยแต่ว่าไหนนี่ก็เป็นความในใจจากเธอแล้ว
จะไม่รอใช้ทำไมก็อยู่จะเสียมารยาท
skill แรกก็ไม่ชื่อบอลวารีมันเป็นการรวมบอลหนาวไปข้างหน้า
แล้วก็ระเบิดซึ่งมันก็เทใช้ได้อยู่
ส่วน skill ต่อไปนะมันไม่ชื่อว่า
พาวารี
มันเป็นการตั้งท่าโจมตีพร้อมปล่อยปานวารีออกไป เดี๋ยวครับผิดเรื่องโทษทีแต่มันจะเท่แค่ไหนยังไงผมก็รักดาบนรกมากกว่าอยู่ดีแล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกลานางอีกหน่อยแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องย้ายจุดฟาร์มอีกรอบซึ่งรอบนี้คู่ต่อสู้ก็เป็นอาลีเก่าเราเหมือนเดิมแต่ว่าเรานี้ไม่เหมือนครั้งก่อนๆเพราะผมไม่ได้กาเหมือนครั้งก่อนๆแล้ว
ผมฆ่ามันได้อย่างง่ายได้
ขอถอนคำพูดครับแล้วตอนนั้นผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมมีพลังที่ลูฟี่สามารถเอามาชนะไอ้หนูนี่ได้นี่หว่า
ผมจึงไปหยิบออกมาใช้สักหน่อย
แล้วตอนนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น
แล้วดูเหมือนมันจะคิดว่าผมเป็นลูฟี่สหายเก่ามันมันให้ของกับผมมาเฉย
ไอ้เราที่ก็รู้ตัวเองว่าไม่ใช่
แต่หายแล้วก็ไม่มีการคืนจะลองเปิดกระเป๋าดูสักหน่อย
ความสามารถของมันนั้นบวก 5% damage ผลปีศาจ
และยังสามารถลด damage จากผลปีศาจได้อีก 10%
โว้ของดีใช้ได้แฮะ แล้วก็หลังจากได้มามันทำให้ฝูงฟาร์มง่ายขึ้นเยอะ และปฏิบัติการการฟาร์มก็ได้ดำเนินการต่อ และต่อเนื่องกันมาฟาร์มต่อได้ไม่นานชาวทะเลก็เกิดมาพอดี ส่วนเราที่ก็รู้ว่าเจ้าทะเลมาเตียได้แขนดีก็ไม่พลาดจึงรีบหนีไปตามทางที่เข็มทิศชี้นำทันที แล้วก็คิดในใจว่าที่เจ้าทะเลยังไงผลฟีนิกซ์ก็น่าจะดีกว่า
และต่อจากนั้นผมรีบไปตามทางที่เข็มทิศจูงจมูกเราทันที
ถ้ามันมีมาถึงเจ้าทะเลก็เลยเขาต้องตกใจ ผมก็รู้แหละว่าเจ้าทะเลมันเปลี่ยนไป แต่ไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ อดข้าวมาหรือไงสำหรับใครที่กำลังรอความอ้วนครับเลยมีกำลังใจผมแนะนำให้ดูนี่ไว้ครับครั้งที่แล้วที่ผมมาเจอมันยังอ้วนพีอยู่เลยแต่ผ่านไปแค่ไม่กี่สัปดาห์มันก็เหลือแค่กระดูกเฉยถึงมันจะเหลือแค่กระดูกแต่มันก็ยังถึกเหมือนเดิมซึ่งตอนนั้นทำให้ใช้เวลาอยู่นานในการลุมเซิงมันจนในที่สุดก็ฆ่ามันตายสักทีแต่เดี๋ยวราคาได้28เองเหรอนั่นเจ้าทะเลเลยนะเฮ้ย เห็นทีดูท่างานนี้คงไม่จบง่ายๆแน่กับระเบิดสู่พื้นดินวิ่งเข้าไปที่ห้องสมบัติแต่เมื่อได้เข้าไปถึงก็ต้องใจฝ่อรอบนี้เราเจอกับกองสมบัติขึ้นสนิมนี่ซึ่งมันก็แล้วแต่ผลกระไก่ตามเคย ไม่ได้ของให้ดีกับเขาบ้างหรือไงแล้วตอนนั้นก็กลับสู่วงจรอุบาทตามเดิมวงจรอุบาทนั้นดำเนินการต่อไปเรื่อยๆจนในที่สุดผมก็เวลตันสักทีแต่เดี๋ยวก่อนจะเวลตันแล้วเราก็ยังมีอะไรให้ทำอีกเพียบแต่ไม่ว่ายังไงกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องจึงทิ้งตัวไว้แล้วไปหาข้าวกินเมื่อกลับมาอีกทีนั้นเจ้าทะเลก็เกิดพอดีซึ่งตอนนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแค่ตีเจ้าทะเลพร้อมกับได้ candy น้อยๆแล้วกล่องกากๆซึ่งกำลังจะที่เวลตันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรก็เลยยืนเฉยๆรอบอสเกิดแล้วมันก็เจ้าทะเลเกิดเฮ้ยพูดถึงบอสเกิดผมว่าผมก็อยู่ในเซิร์ฟมานานแล้วนะทำไมบอสฮาโลวีนไม่เกิดสักทีฟะแล้วตอนนั้นครับก็เป็นการ AFK รอเฉยๆเดี๋ยวไว้วิชาอะไรเด็ดๆผมจะตัดมาให้ดูละกันพอตัดภาพมาทีเห็นตอนนี้ก็อาจจะงงๆหน่อยเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังครับว่ามันเกิดอะไรผมยืน AFK อยู่เฉยๆแล้วก็มีไอ้หนุ่มที่ไหนไม่รู้มันออกมาจะเอาสามดาบมาแลกกับเข็มทิศของผมส่วนเราที่ก็พอรู้ว่าสามดาบมันไม่ได้หาง่ายๆผมจึงตอบตกลงไปจากนั้นกระดาษการแลกของจึงเปิดขึ้นมาที่ผมคิดว่าผมจะได้แล้วมากดยกเลิกเฉยมันบอกว่าให้ผมเอาเข็มทิศให้มันก่อนส่วนเราที่ก็ไม่เชื่อใจจึงบอกให้มันเทสามดาบให้ผมก่อนผมจะให้เข็มทิศมันไปเอาจริงๆตอนแรกผมคิดว่าไอ้หนูนี่จะมาเกรียนผมแต่จริงๆมันไม่ใช่มันให้สามดาบผมจริงๆส่วนเราที่ก็เป็นลูกผู้ชายผิดสัญญาที่ให้ไว้ไม่ได้จึงส่งเข็มทิศให้ไปตามสัญญาตามตรงครับผมไม่คิดว่าผมจะได้สามดาบมาง่ายขนาดนี้นะเนี่ยอ๋อแล้วก็ใช่เพื่อการสงสัยว่ามันได้ง่ายเกินไปหรือเปล่าจะฉากหรือเปล่าพูดตามความจริงครับว่าคนที่คุณเห็นคือคนจริงไม่ใช่ตัวแสดงแต่อย่างใดซึ่งยอมรับตามตรงว่าตอนได้มาผมก็ได้แบบงงๆเหมือนกันไหน มาดู skill กันหน่อย skill แรกเขาไม่ชื่อว่าลมกดเฉือนแล้วยังมาหันในใช้ skill อะไรยังไงสิ่งแรกที่เห็นคือมันตั้งท่าโคตรเท่แล้วปล่อย skill นั้นก็ตามชื่อมันเป็นการปล่อยลมกดออกไปส่วน skill ที่สองมันไม่ชื่อว่าใบมีดลมมันเป็นการหมุนดาบไปเรื่อยๆแล้วก็พวกเขาไปฟันรัวๆของโคตรดีโอ้ผมไม่คิดนะครับว่าสามดาบมันง่ายขนาดนี้เนี่ยแล้วยิ่งตอนประทาคีนี่มันโคตรเท่แล้วจากนั้นด้วยความเห่อของผมก็เอาไปตีบอทเล่นนิดหน่อยแต่ถึงแม้เราจะเป็นคนเห่อของแต่ก็เห่อได้ไม่นานก็กลับมายืน AFK รอเจ้าทะเลเหมือนเดิมแล้วต่อจากนั้นข้าพเจ้าอุบาทได้เริ่มต้นขึ้นเจ้าทะเลเกิดบินไปตีเจ้าทะเลกองกาการอใหม่เจ้าทะเลเกิดบินไปตีซึ่งพระเจ้าอุบัตินั้นดำเนินการต่ออยู่นานเลยจนกระทั่งบอสบิ๊กมัมเกิดซึ่งมันก็พอจะเป็นอะไรที่แกเล่นได้พอดีและไม่ช้าๆคงจะเรียกรวมพลคนในเซิร์ฟและปฏิบัติการการลุกเซิร์ฟนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วก็ตีบิ๊กมัมไปเรื่อยๆจนก็ไม่รู้อะไรยังไงบอสฮาโลวีนมาเกิดเฉยแล้วบอสบิ๊กมัมก็ยังตีไม่ตายแต่โชคดีครับที่คนในเซิร์ฟเขาตกลงกันเป็นอย่างดีเขาบอกว่าให้ตีบอสบิ๊กมัมก่อนแล้วค่อยไปตีบอสฮาโลวีนต่อแต่พอฆ่าบอสบิ๊กมัมตายแล้วก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีแถมยังได้แค่ดีน้อยโคถ้าช่างเรื่องนั้นไปเพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจนั้นกำลังรอเราอยู่พอเปลี่ยนผลจากมาพร้อมรีบบินไปทันทีไว้ใส่กระเป๋านิดหน่อยและการต่อสู้นั้นก็ให้เริ่มต้นขึ้นสักทีแล้วก็ใช่ครับการตายเป็นเรื่องธรรมดาและที่สำคัญผมไม่ได้โดนบอสฆ่าตายผมโดนผู้เล่นด้วยกันเองเนี่ยแหละฆ่าตาย ตอนนั้นพวกเจ้ารูบายแห่งการตายเกิดตายเกิดได้เริ่มต้นขึ้นนี่ครับตามตรงครับว่าของตีมาผมใช้ skill แบบมั่วๆเลย
มองไม่เห็นน่ะมันมีเอฟเฟกต์นู่นนี่นะอลังการเต็มไปหมด
แล้วก็แน่นอนครับ
สงครามใหญ่ๆแบบนี้ก็ต้องมีแวตออฟตามเป็นของคู่ใจ
เพราะว่าเขามีเลเลนาเอ็กเอมเบอร์
ที่สามารถก่อแสงสีฟ้าได้เป็นอย่างดี
และยังมีความคงทนสูง
มั่ว
แล้วก็ใช้คำอีกอย่างหนึ่งมี code MIUMA ด้วย และหลังจากนั้น
ก็ต่อสู้
ก็กินเวลาอยู่นานจนได้สุดก็เอามันลง
ได้สักที
ซึ่งขอให้ดับนั่นแหละครับ ไม่มี แต่ก็ได้ candy เยอะอยู่เดินออกมาข้างนอกได้ปากกาเจลนิดหน่อยไปไกลฮิวตัวเอง
แต่อยู่ดีๆก็มีไอ้หนูที่ได้คอมาทุบ skill อวดผมเฉยฮ่า รู้ไหมปฏิฉานะเฮ้ย
แต่ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้เลยนะผมบอกตัวเองในใจเสมอครับเวลาไม่ได้ของอะไรเงี้ยแล้วก็รอเจ้าทะเลเกิดต่อไปเมื่อกับที่รอเธอกลับมาแล้วหลังจากนั้นพวกเจ้ารูบาแห่งการที่เจ้าทะเลแล้วตัวขึ้นอีกครั้งคงจะเจ้าทะเลน้ำตัวไม่ถ้วน
แต่กล่องมันก็ยังเป็นของกากๆเหมือนเดิม
แต่บางทีผมก็รู้สึกอยากใช้ผลมังกรบ้างเหมือนกันแฮะน่าตีบอลเจ้าทะเลอะไรที่โหดน่าดูปฏิบัติการการตีเจ้าทะเลนั้นยังดำเนินการต่อเรื่อยๆ
แต่เฮ้ย
มันมีบอลอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอผมไม่เคยสังเกตเลยนะเนี่ย
ซึ่งมองจากภายนอกแล้วก็พอจะเดาได้ว่าจะ drop อะไร
มันต้องเป็นดาบแล้วก็เกาะไหล่ของมันแน่ๆ
แล้วหลังจากนั้นไม่ชักช้า
เราที่ปบอกว่าจะลาของ
ของอยู่แล้วจึงรีบตีมันทันที
แล้วตอนนั้นวงจรอุบาทใหม่ก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรครับมันก็แค่ตีบอทไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ก็ตามภาพเราที่ได้ของอะไรละกัน
แต่ดูเหมือนเรา
นี่จะไม่ได้แดกของธรรมดามาได้มาที่เดียวสองชิ้นเลย
ของโคตรดี และอย่างที่ผมคิดไว้ที่แค่ได้มาเป็นกอไหลของมันจริงๆด้วย
ซึ่งมันจะบวก damage ดาบ3%
เอาจริงมันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
งั้นข้าไปแล้วมาดูดาบของเราดีกว่า
หน้าตามันดูธรรมดาจังเลยแฮะตอนเราเปิดฮาคิก็ดูเท่หน่อยๆ แต่ว่าใช้แล้วหน้าตา
ไปแล้วมาดู skill กันดีกว่า
skill แรกก็เป็นการกระดานแทงแบบๆแต่หน้าตามันจะดูโง่ๆไปหน่อยแต่ว่า
รัว
skill มันก็เท่ใช้ได้เลยแฮะ
ๆส่วน skill ที่2เป็นการมายิงกระแสออกจากดาบไป
แล้วมาได้ดาบมาผมก็นึกขึ้นได้ผมจะมาได้ดาบจาก
ไอคนยังไม่ได้นอนเลยนี่ว่า
ผมจะได้เข้าไปคุยกับมัน
ทันทีและในที่สุดมันก็จะให้ quest กับผมแล้ว
ก็แหมเราตันแล้วอ่ะถ้าจะไปให้ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วจะมาให้เราไปตีบอสตัวไหนฟะเนี่ยซึ่งบอสตัวนี้นะผมก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อมา
สักเท่าไหร่
บินรอบก่อนนี่ก็หาไม่เจอ
แต่อยู่ดีๆไม่รู้ว่าผมฉลาดมาจากไหน
คิดขึ้นได้ว่าบอสเรื่อง2,950มันต้องไปได้อยู่ก่อนนี่แน่ๆจึงเราบินไปที่
เกาะแรกดู
และก็นี่ไงผมฆ่ามันตายอย่างรวดเร็วเข้ามาหายังไม่ได้นอนอีกครั้งเรา quest ต่อไอ้หนูนี่ผมจำได้ค่ะแล้วภารกิจค่ะแล้วภารกิจแล้วก็ค่ะแล้วก็รับภารกิจมาวนอยู่อย่างการซ้ำๆเรื่อยๆ
จนในที่สุดก็เสร็จสักที
ซึ่งราคาของมันนะผม
ก็ต้องตกใจ 25 ล้านเลยเหรอ
ไม่ใช่20 ล้านเลยแต่ก็ไม่เป็นไรมีเงินพอดี
ผมกดซื้ออย่างไม่รีรอ
ได้มาแล้วโคตรเท่ skill แรกของมันนะมันเป็นการ
warp เข้าไปข้างหน้าแล้วก็ฟันแบบรัวๆโว้
โคตรเท่
ส่วน skill ที่2เป็นการสร้างเป้ายิงออกมา
แล้วก็ยังเป็นกระสุน
สายฟ้าออกไปโคตรเท่
ของโคตรดีผมชอบไปตรงเป้ายิงของมันเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็เท่เหมือนกันหมดอ่ะคือตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับก็เลยมีเฉยๆรอบอสเกิดก็ตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับตัดภาพไปที่ตอนกำลัง
ตีบอสอยู่
ซึ่งใช้เวลาสักพักเลยใน
การลุมเซิงมัน
แต่มันก็ไม่ดับ
อะไรอีกแล้ ว เฮ้อว่าใช่แค่นี้ฉันหน่อย
ฮะอะไรนะ300เองเหรอ
ว่าของที่เจ้าทะเลก็หลายตัวแล้วนะตีโน่นอีกตีนั่นอีกทำไมมี300เองอะ แล้วถึงเวลาให้เจ้าแห่งทะเลผู้นี้จะต้องพักกันเพียงเท่านี้ถ้ามันก็เป็นการปิดคลิปที่ไม่ค่อย happy ending
สักเท่าไหร่
ได้3ดาบมาก็พอใช้ได้อยู่
เราจะปิดคลิปก็จะมีการขออะไรก็สักหน่อย
คลิปนี้ผมได้3ดาบมาใช่ไหม
เราขอ300ไลค์ก็พอเจอกันคลิปหน้าครับ bye